สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการเดินทางจากกรุงเทพไปกัมพูชานะคะ โดยใช้รถไฟที่สถานีหัวลำโพงถึงบ้านคลองลึกนะคะ ตั๋วโดยสารราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ ช่วงเวลาเช้าจะออกเดินทางตีห้าห้าสิบห้า แล้วก็ช่วงบ่ายออกบ่ายโมงห้านาที ถ้าใครต้องการเดินทางไปเที่ยวกัมพูชาแนะนำว่าให้มาก่อนเวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงทำการซื้อตั๋วเรียบร้อย เพราะว่ารถไฟออกเวลาค่อนข้างตรงแทบจะไม่เลทเลยนะคะ เอ่อ กรุงเทพไปกัมพูชาเนี่ยนะคะ คือบ้านคลองลึกแถบชายแดนกัมพูชา ชานชาลาที่หกค่ะ รถไฟจะจอดอยู่ที่ตรงนี้ เสร็จแล้วขึ้นไปหาที่นั่งได้เลยค่ะ เอ่อ รถไฟขบวนนี้จะเป็นขบวนธรรมดานะคะ มีแต่พัดลมแต่ว่า อืม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ ด้านบนมีที่เก็บของสัมภาระ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ อ่า ช่วงเวลาตีห้าห้าสิบห้าก็ประมาณหกโมง ประมาณหกโมงค่ะ ตีห้าห้าสิบห้ารถไฟก็จะออกเดินทางเลยค่ะ สำหรับเราคิดว่าราคาค่อนข้างถูกนะคะ สี่สิบเก้า บาท เดินทางข้ามประเทศ และนี่ก็เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของเรา ครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าเราอยากลองเดินทางไปเที่ยวที่กัมพูชาบ้าง ส่วนใครหิวนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เอ่อ คนขายจะมีขึ้นลงเกือบทุกสถานีเลยค่ะ เขาจะเดินขายของตลอดเวลา เราไม่ต้องทำอะไรเลย คือนั่งอยู่เฉยๆเขามาขายของ ขายทั้งวันจริงๆค่ะ ค่าตั๋ว สี่สิบเก้า บาท แต่ว่าค่ากินนี่หมดประมาณ ห้าร้อย หลังจากนี้ก็ชมบรรยากาศกันต่อเลยค่ะ
ย
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำ ยังบ่อยากมีไผพึ่งอกหักจากคนใจดำ
อายก็คนแสนดีถึงสาวตัวมาวังหันลงมาดามใจกันเบิ่งแล้วบ่คนงาม
อายมันเทศดีน้องนี่ก็เทศเมายันบ่สมกับเจ้า
ลองเบิ่งบ่สาวที่ติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังแซ่บได้ถ้าสองเฮามีใจอิหยังก็เป็นไปได้เลยเด้อเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดิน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 นางเดินเดินนาง เอ ที เอ เซเว่น พี ที
ถึงแล้วค่ะ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก เอ่อ แถวแถวโรงเกลือค่ะ ถ้าใครอยากไปเที่ยวหรือว่าอยากสอบถามอะไรสอบถามเราได้เลยนะคะ เราจะตอบให้เท่าที่เรารู้นะ บ๊ายบายจ้า